ว้าย ก็มานอนอยู่พี่เป็นหยังสิไปหาเลาะทงเลาะท่าหยังหาคูบเขียดคูบหยัง มาเฮือนมาซ่านคูบขี้กอกขี้เกียจมามันเน่าอยู่พี่ ข้ามาก็บ่เห็นกินหยังเด้มันก็เน่าล่ะ เหม็น
อ้าวจมยังนี่พ่อ
โอ้ยจมให้แมวไปจังซั่นล่ะ มันบ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านหูมันเลาะหาอิหยังอยู่พุ่น
โอ้ยก็แนวแมวเนาะเหรอ
อืม
หลายเด้อเนาะแมวเจ้าก็ได้เนาะ
ไว้หลายตัวอยู่เด้
อยู่นี่ก็สอง
พูดอยู่อยู่ทางในพุ่นอีกห้าตัวหกตัวพุ่น
ป้า เจ้ามักแมวบ่เดี๋ยวนี้
ก็บ่ล่ะก็บ่ได้มากดอก มันมาอยู่นำ ก็เฮ็ดจังได
อืม
ก็เลี้ยงไปจังซั่นล่ะ
อืม
กูก็เคยเอาไปโพดล่ะเที่ยหนึ่ง
อืม
กูเอาไปไว้ไกลอยู่นั่นแล้วไปเขาดงเขาป่าไปพุ่นไปไกลเด้
เอาคือว่าเป็น ขวดอยู่น้ำนี่ตีนบ้านตีนหยังนี่
เอาไปโพดน้ำตีนบ้านนี่บ่มันก็กลับมาได้มันรู้จักอยู่ไหม
โอ้เนี่ยมันเจอเฮือนมันได้เนาะ
เออ
จังไดต่อพ่อบัดนี้
บ้านก็เลยเอาไปไกลบ้านพุ่นเขาไปได้ดงหกพุ่น
เออ
ในดงน้ำปลากูก็ย่างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืม
คันหาย่างตรงนี่มันก็สิมันก็สิจื้อได้แม่นบ่
เออ
เฮาก็ย่างเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังลบหน้าลบหลังเงาะหันเงาะนี่กาให้มันหลง
เออก็ให้มันหลง
กูหลงบาดนี่เอา
หลง
เออ
ไม่หลงป่าหั่น
หลงป่านแล้ว
หลงเอง
หลงเองบาดนี่
เฮ็ดจังไดล่ะพ่อ
ว่า เกียบสิสองสามทุ่มหมดเด้กูยังกลับออกมาได้ มาเฮือนแหม
เจ้าคือมาถือกซั่น
แมวพากลับมา
โอ้นะ แมวพากลับมา
เออ
อุ้ย
ตั้งแต่พูดมาล่ะกูก็เลยเลี้ยงมันไว้ แนวมันก็เคยซอยชีวิตกูไว้แหมแมวหั่น
โอ้ย เอาแมวไปปวดแต่ว่าได้ย่างน้ำแมวกลับบ้านมา
แม่น
<laughs> เลี้ยงมันซะพอซั่น
กูก็ว่าจั่งซั่นล่ะ แน่เห็นบ่บอกว่าจะไปคุบขี้เกียจคุบขี้เกียจคุบเกียดมึงด้วยหั่น
อหย่างเนาะหมานคือมาแปลกๆเนาะ
แม่
แม่นหยัง
ดาวน์รถมอไซค์ให้แหน่
เอ้า มันคือจังไดเดี๋ยวนี้จังอยากได้รถอยากได้ลาฮะ
เอ้า หมู่อยู่หม้องเฮ็ดงานเขาเว้าให้ข้อย
เขาบอกอีหยัง
เขาว่าอั่นเฮ็ดงานตั้งโดนตั้งนานหั่นอยู่มาหลายปีแล้วยังย่างไปเฮ็ดงานอยู่เขาว่าหั่น
โอ้ยเนาะมันก็แฮงบ่มีเงินมีคำช่วงนี้หั่นน่ะฝนก็แฮงตกแฮงลงบ่ได้ไปกรีดยงกรีดยางเสียเงินมาแต่ไส มึงจะไปซ่าคำคนเถอะ เขาสิเว้าหยังก็สร้างเขามึงเห็นบ่พระอยู่วัดนั่นเพิ่นบวชมาสามสิบปีตื่นมายามเช้าเพิ่นก็ยังย่างไปเฮ็ดงานซุมื้ออยู่
ฮะ บวชมาสามสิบปียังย่างไปเฮ็ดงานอยู่
กูไปเห็นแล้วแอลเอารถจักเทื่อได้ล่ะว่าแม่นมึง
เออ
เว้ย
<coughs> ส่งมาซื้อไป
คือสั่นหัวดิกๆคักแค่บ่เมื่อคืนนี่
เออ
เว้ยโคตรซะเนาะ
โอ
เสียงร้องเพ้ลงเหลือเหลือดอยู่
ย มันก็ม่วนเนาะเข้าดาวกันจังซี่ล่ะเนาะ ปีนึงก็มีเทื่อเดียวแม่นบ่ล่ะ
โอ้ย โอ้ยอย่าว่าจังสั่นเถอะข้อยเห็นทุกมื้อนั่นล่ะเจ้านั่น
เอาทุกมื้อสาย
เลิกงานแล้วเห็นแต่นั่งก้งกันอยู่
เออ
กับลูกน้องเพิ่น
เออลูกน้องหลายเลิกกันแล้วงานกับซุ่มแซวกันแต่ว่ากันบ่สู่เมื่อคืนนี้
เจ้าจะ หั่นล่ะเจ้าจะกินหลาย ดูแลสุขภาพเจ้าของแน่
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกเจ้าของเอ้ยเจ้าจะไปว่าเป็นทุกที
โอ้ย
สุขภาพคอยดีแท้เอากระถางจองเสียว
ถามหยัง
ซุปบ่กินเหล้ากับซุปกินเหล้านี่จะว่าบ่ได้สิตายก่อนกันเอา
ก็ซุปบ่กินเหล้าล่ะเนาะ
โอ้ยหาเว้า
ข่อยบ่เข้าใจคำเว้าเจ้า
เจ้าเห็นใช่บ่อยู่สวนสุขภาพเฮานั่นเห็นบ่นั่น
มันเป็นหยัง
เอาพ่อเยสีกับยายบี้นี่ไปเรียนทุกเช้าทุกเช้าเห็นบ่นั่นเป็นไงน่ะตายได้เด้
เอ้ามันเป็นหยังจังตาย
อ๋อกับพวกเบ้าเหล่าตัวขี่รถบัสส้นเขาตาย
เจ้าก็เว้าไปเนาะ
อ๋อก็แม่นตัว ตายเลยสองกูต้องหันเมื่อนั้นน่ะ สุขภาพดีป่ะท่าน
เฮ้ย
เจ้าจะมาบอกข่อยไปบอกซุ่มแลอยู่หันนะ มันหลีกรถข่อยมันได้นะ
บ่มีลูกค้าเข้าร้านบ่มื้อนี้
โอ้ยมีอยู่หักบ่หลายสามสี่โต๊ะสูมาหยังนี่
เอออันว่าสิมาถามอันเฮือนยายแดงอยู่ไส
ไอ้แดงใส่เดี๋ยวนี้
ยายแดงอันบ้านของจันทน์ที่ขายบักโม่แหมเจ้าฮู้บ่
โอ้ยยายแดงที่ได้ผัวหลายๆคนน่ะบ่เป่า
แม่นอีนั่นล่ะนั่นล่ะเออ
มึงตรงไปนี่เด้อ หน้าวัด
วัด
ซอยที่สองหลังที่สี่ซ้ายมือข้างหน้ามันสิมีโกมะขามใหญ่ดอกอยู่หั่นยายอันนี้นะเว้าพื้นหมู่ก็เก่งปากประแดกปากประแดกเว้าบ่ม่วนบ่ม่วน ว่างปีหกสองนี่เราก็ได้ผัวผู้หนึงแล้ว ว่าแม่นเราสิเอาผัวเป็นนี่เป็นเป็นโตเป็นโตแล้วก็บ่แม่น ป้าอีกมึงเชื่อกูอยู่บ่มึงเชื่อกูบ่ว่าแล้วป้า ป้าอีก ไปได้ผัวใหม่อยู่ทางเหนือพุ่นเป็นห้ายายอันนี้เชื่อกูนี่ว่างไปปีหกสองนี่ก็คือกัน พุ่นไปเอาผัวทางเหนือเดี๋ยวนี้นะหน้าตาผัวกับผู้โจผู้ไข่อยู่เดี๋ยวนี้ ก็ว่าแม่นเพิ่นสิอยู่นำกันไปตลอดเลยเด้แต่บ่แม่น บักเหนือนั่นก็ไปรักมีเมียน้อยแต่แม่นเขาเกิดมาส่งกันคักซุ่มจังสิ ซ้ำนั่นยังบ่พอได้หำ ไอ้ผัวขายบักโม่แล้วมึงหูจักบ่ว่าเราเป็นจังไดต่อ เออก็ไปป้ายอันผู้ขายบักโม่นั่นอีก ป้ากันเราก็อีร่องบ่บอกอยู่เดี๋ยวนี้ หารับจ้างรับใบไป ว่ามาแล้วเป็นแต่เงินนะหำเนาะ เอา เอามาแม่ฟังกูบอกซะก่อนแม่ กูยังเว้าบ่ทันจบเรื่องยายแดงมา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 ฟังกูเว้า
พี่ใหญ่ฮิโน่เมื่อคืนนี่ซุมเจ้านอนจักทุ่มจักยามกัน
ว่าจักแล้ว
กินดีแท้ๆกินเหล้าหั่น บ่หลับบ่นอนเลยเสียงแตกอยู่แซวแซวอยู่
มาตะเถาะ
กินเว้นมือบ่ามือนะแม่บ่อันนี้กินซุมื้อซุเว้นเอาโลดแล้วบ่เกรงใจชาวบ้านชาวเมืองเลย
โอ้ยหมู่มาเนาะหาเว้าเนาะ
ข้อยเห็นพวกที่กินเหล้านี่ผมบ่เห็นได้ดิบได้ดีจักคนมีแต่ซุ่มสิตายก่อนล่ะกินเหล้าหั่น
โอ้ยเราเจ้าจะไปบอกตุติไปยังซาน บ่ได้ดีได้ดีจังได๋ดอกนี่เอ้าเจ้ารู้จักของเบ้งบ่ เจ้าจักกิมเล้งบ่ สุนทรภู่บ่นั่น เขาก็ได้ดีได้ดีบ่ทุกคนล่ะก็ย้อนเขากินเหล้านี่แหล้วทุกคนจะกินคนเดียวนี่บ่ ห่วย
นั่นแหละคันเว้าหั่น บ่เคยฟัง
แม่จ๋า
โอ้กูเสียวเลยนะมันอีหยังบัดนี้
ขอเงินแน่
ฮะ อันเบียกบ่งานการบ่สั่งขอแต่เงิน โพดแล้วมึงนี่ เอ
เอ้า
อ
โทรศัพท์เขา
มึงหยุด มึงสิรับลูกพี่มึงโทรมาเป็นวะ
แม่น
บ่ต้องเลยมึงไปตลาดให้กูสักก่อน มึงสิไปทางใดก็ไปต้องซื้อนะอยู่นะกินไม่กูสักก่อน โอ้ มึงนี่ พูดแล้วย่ำใส่ใส่บ่ได้ย่ำขอเงินขอจำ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 
เอ้า
พูดซะ
ตัดแล้ว <laughs> ตัดแล้ว สิไปให้เยอะดอกยังมาแรงก็เลย
มึงบ่ต้องไปเลยค่ะมึงไปมึงบ่ต้องมาเฮือนอีก
เอา โอ้อยู่บ้านจักสิอยู่เฮ็ดหยังเว้ย
เอ้าก็ให้กูใส่ได้แน่เลี้ยงลูกมากก็เลี้ยงมาอาศัยจากใส่นั่นล่ะ
เป็นหยังสองแม่ลูกคือ
โอ้ย
เถียงกันแฮง
เว้าเรื่องมันขอเงินดิเดี๋ยวนี้เวียกบ่งานการบ่สร้างขอเงินใส่มันไปตลาดมันก็ยังหันหันหนีๆอยู่ดิเดี๋ยวนี้โพดซะ
เออ คืออยู่เฮือนได้มื้อนี่ฮะบักเตา
โอ้ยจักหน่อยก็ออกไปและล่ะเราบ่ให้ไป เดี๋ยวนี้น่ะ
มายามใดบ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้ยข้อยก็มีหมู่มีพวกเนาะ
มีก็มีโพดมีโพดเมื่อใดก็ไปเสมออืม
หมู่หลายเนาะ
ไปหยังเนี่ย
ย่างมาเล่นน้ำบ่มีแนวเฮ็ดอยู่เฮือน
โอ้
เออแม่
นี่หยังล่ะ
ให้เฮือนเจ้ามีคนเว้าพื้นคนเป็นบ่
วิเนาะ
โอ้ยเจ้าก็อย่าไปหาถามเรา เรามาสิเว้าพื้นคนเป็นเดี๋ยวนี้
มาฟังนี่
เออ
เว้าพื้นคนบ่เป็นน่ะ
บัว แต่ละมือแต่ละเว้นอยู่แต่เฮือน ซักผ้าซักแพรไปจังซั่น เก็บขยะขยะน้ำเฮือนไปอันเดือดเตือด เราเป็นคนเรียบร้อยคือหยังนี่แม่ข่อยหั่น
มึงสามารถดูถูกกูคักแท้บักอันนี้เรื่องนี้น่ะกูยอมผู้ใดบ่ได้เด้อสิบอกให้กูเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วยายความรู้เบิด กล้องวงจรปิดหมู่บ้าน สายากูน่ะมึงจื้อไว้ ผู้ใดเป็นอีหยังอยู่ไสพ่อใหญ่มีพ่อใหญ่สีแม่ใหญ่มาอยู่ไสเฮ็ดอีหยังอยู่ไสเป็นหนี้สินอีหยังอยู่ไสกูฮู้จักเบิดเลยมึงกล้าเว้าออกมาได้จังไดบ้างกูบ่ฮู้จักอีหยังโอ้มึงมายามกูคักแน่แท้
เฮ้ย
โคตรแล้ว ยายคล้องของแท้มึงฮู้ไว้แน่ เรื่องนี้กูบ่สิยอมผู้ใดใด ไม่ผู้ใดคล้องแซมคือกูดอก
เคลียร์กันเอาเด้อ